สวัสดีครับช่องออดอึ่ง Channel นะครับวันนี้ นี่เลยพักเบรกได้อะไร ง่วงๆนะเพื่อนๆง่วงๆนี้ได้อะไรวันนี้ได้มะม่วง นี่แหละครับ ได้มะม่วง ได้มังคุด น้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ หายง่วงเลยเพื่อน ฝากช่องออสอึ่ง Channel ด้วยนะครับ อ้าวไม่เอาบางปูนนะ สบายสบาย มะม่วง บ้านผมเรียกสวาย พริกเรียกตีตีบาทตี ตีสบาย จูเอ็มเอ็มบาท แพ็คระบารุยห้อยบาทวันนี้แพ็คของเสร็จแล้วก็ มาพักผ่อน ได้มะม่วงมา แล้วมังคุดอยู่ โอ้สวยมาก ขาวๆเหมือนสำลีเลยเพื่อนๆจัดไป กำลังหวานอร่อยเลยเปรี้ยวๆนิดๆโอ้วันนี้ ซัดไปหลายอย่างเลย ได้ทั้งลาบได้ทั้งผลไม้ตามนะครับ มาเจ๊ทานด้วยกันเจ๊เอ้ย <laughs> มาเจ๊มา จะไงแบบ เปรี้ยวหวานหวาน อร่อยอร่อย จิ้มน้ำพริกบด น้ำพริกผงนะ บอนตีว่าดะสกอนได้จะง่ายบ้าง หอมกลิ่นกะปินิดๆหน่อยยิ่งจะดี ใส่กะปิไปหน่อยนะ ได้ปลาร้าบองหน่อยนะเพื่อนเนาะ สุดๆไปเลยนะ เต็มถุง วันนี้ก็ ช่องออสอื่นก็ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าก็จะมาไลฟ์ให้ชมใหม่ว่ามีอะไรอัปเดตนะครับสวัสดีครับ